หลุด spoil นะครับเนื้อหาเพิ่มเติม แปด หน้าของตอนจบ Attack on Titan บอกเลยแหละครับว่าใครสาวกมิกาสานั้นเนื้อเรื่องตรงนี้พีคสุดๆเลย โอเคแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นไปรับชมความพีคความสนุกนะครับของตอนนี้กันเลยดีกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตาม Attack on Titan ก็จะทราบดีแหละครับว่ามันจะจบนะในมังงะเนื้อเรื่องนะครับในตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทางผู้จัดทำนั้นนะครับได้บอกมาเลยแหละว่าในตอนจบของ Attack on Titan นั้นนะครับจะมีหน้าที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแปดหน้าด้วยกัน ซึ่งก็จะตีพิมพ์นะครับในเดือนมิถุนายน ตอนนี้หลายคนนะครับก็เลยสงสัยนะครับแล้วก็เก็งกันสุดๆเลยแหละครับว่าไอ้แปดหน้าเนี่ยที่อาจารย์อาจิเมะนั้นจะทำการใส่เพิ่มเติมขึ้นมา จะมีเรื่องราวที่มันโคตรสำคัญหรือเปล่า แต่ล่าสุดนี้เลยนะครับมี spoil หลุดออกมานะครับต้องบอกก่อนว่า spoil นี้เนี่ยเป็น spoil ที่คนเอามานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะตรงเป๊ะนะครับแบบว่าข้อมูลเป๊ะๆเลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของเราแบบจัดเต็มนะครับเนื้อหาตรงนี้มี spoil เนื้อหาส่วนมังงะแน่นอนนะครับหากใครที่ติดตามแค่อนิเมะให้ปิดคลิปนี้ไปนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวตอนจบนะครับของ Attack on Titan ใน แปด หน้าสุดท้ายว่าจะเป็นเยี่ยงไรกันบ้างนะครับโหจัวมาเนี่ยมันน่าคุยมากเลยใช่ไหมโอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับอย่าลืมกด Subscribe และเรานะครับไปรับชมนะครับเรื่องราวจัดเต็มกันเลยดีกว่า ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่า spoil ตัวใหม่ของ Attack on Titan ที่หลุดออกมานะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรจะพีคเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนนั้นนะครับน่าจะกำหมัดพอตัวเลยแหละครับหากเป็นเรื่องราวตรงนี้จริงๆ ซึ่งอย่างที่ผมย้ำไปแหละครับว่าเนื้อหา spoil ตรงนี้นะครับยังไม่ได้เป็นการยืนยันหรือ confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่ว่ามันหลุดมานะครับจากแหล่งที่สามารถเชื่อถือได้นะครับอีกทั้งยังมีภาพหลุดมาอีก จึงทำให้นะครับ spoil ตัวนี้เนี่ยบอกเลยแหละครับว่าโหดจริงๆเลยนะหากใครนะครับที่เป็น เอฟ ซี หรือแฟนคลับของมิกาสะแต่สิ่งที่มันยังดูแปลกๆอยู่ก็คือไอ้ spoil ที่หลุดมาในตอนนี้เนี่ยมันดันมาเร็วกว่าปกตินะครับจึงทำให้โอ้โหตอนนี้กระแสก็เลยออกเป็นสองฝ่ายเนาะแต่ผมนะครับจะมาทุกท่านได้รับชมแหละครับว่าไอ้ spoil ที่หลุดออกมานั้นคืออะไรกันแน่สำหรับเนื้อหานะครับที่มีหลุดออกมา แปด หน้านะครับด้วยสิ่งที่เราได้เห็นเลยก็คือนะครับหลังจากเหตุการณ์นะครับที่เอเรนนั้นได้เสียชีวิตไปนะครับส่วนเนื้อหานะครับของมิกาสะที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหลังจากนี้เนี่ยเธอก็แต่งงานไปนะครับแล้วก็มีลูกด้วย และเธอนั้นนะครับก็คือยังสวมผ้าพันคอของเอเรนเสมอเลย ไม่มีแบบว่ามีการถอดผ้าพันคอออก ซึ่งด้านอาจารย์นั้นนะครับก็จะให้พวกเราได้เห็นนะครับมิกาสะในแต่ละช่วงนะครับโดยจะเป็นการที่มิกาสะนั้นมาเยี่ยมเอเรนนะครับแต่เธอมาในครั้งนี้ในฐานะนะครับเป็นแม่ของคนแล้วเพราะว่าเธอนั้นนะครับมีลูกนะครับมาด้วย พร้อมกับสามีของเธอนะครับซึ่งสามีของเธอนั้นหากเรานะครับลองจ้องดูดีๆ มันคล้ายคลึงนะครับกับแจนมากๆเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าเราจะได้เห็นแค่ภาพด้านหลังเท่านั้นไงจึงไม่ได้เห็นหน้านะครับว่าชายคนนั้นคือใครนะครับแต่โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแจนมากกว่านะครับก็คงจะไม่ใช่ใครอื่น คงไม่ออกแนวเป็น farmer นะครับเหมือนทางด้านของฮิสตอเรียซึ่งรูปที่หลุดออกมานะครับก็จะเป็นรูปในตอนนี้นี่แหละครับจึงทำให้นะครับเกิดกระแสดราม่ามากมายเลยนะครับบางฝั่งก็โอเค บางฝั่งก็ไม่โอเค ก็สุดแล้วแต่ละกันนะครับใครที่เชียร์แจนกับมิกาสะเนี่ยก็สมหวังแล้วเนาะมิกาสะในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่านะครับเกาะพาราดีนั้นจะแตกสลายไปเธอนั้นนะครับก็มีชีวิตครอบครัวของเธอในการดำรงชีวิตต่อนะครับแล้วก็มีลูกหลานสืบต่อไปนะครับในอนาคตซึ่งอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยแหละครับว่าเนื้อหาที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมันเหมือนเป็นบทสรุปนะครับว่าสรุปแล้วเหตุการณ์นะครับหลังจากที่เอเลนนั้นเลือกและตัดสินใจเป็นอย่างไรกันบ้างในท้ายที่สุดแล้วเกาะพาราดีก็ล่มสลายลงไปนะครับเพราะว่าถูกมนุษย์นั้นนะครับก่อสงครามเกิดขึ้นและเข้าบุกมาทำลายนะครับเกาะพาราดีอ้าวแล้วทั้งหมดที่เอเลนทำไปมันเพื่ออะไรวะเนี่ยสุดท้ายนะครับเกาะพาราดีนั้นนะครับก็ต้องแตกสลายไปเช่นเดิมและสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านะครับคือก่อนหน้านี้เราจะทราบว่าพลังไททันนะครับได้หายไปหมดเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นไททันวิปริตเอยนะครับหรือผู้ครอบครองพลังไททันแต่ใน spoil นะครับที่มีหลุดออกมาได้มีการเฉลยเลยครับว่าพลังไททันนั้นยังไม่หายไปนะครับยังคงอยู่เช่นเดิมด้วยเช่นกันและในส่วนต่อไปนะครับที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีเด็กหญิงสาวอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งหน้าตาเนี่ยก็คล้ายคลึงนะครับกับมิกาสะมากเลยดันเดินไปพบนะครับกับโพรงไม้โพรงหนึ่งนะครับซึ่งไอ้โพรงไม้นี้เนี่ยก็คือเป็นที่ฝังศพของเอเรนก่อนหน้านี้และเด็กน้อยคนนั้นนะครับก็ร่วงหล่นลงไปนะครับในโพรงไม้นั้นนะครับก็เหมือนกับตอนที่ยูมีนั้นหล่นลงไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ครอบครองพลังไททันไปแต่ใน spoil ก็ไม่ได้มีการบอกเลยครับว่าไอเด็กน้อยที่หน้าตาเหมือนมิกาสะที่หล่นลงไปนั้นนะครับเป็นผู้ครอบครองพลังไททันต่อไปหรือเปล่านะครับแต่เด็กน้อยที่หน้าเหมือนมิกาสะนั้นนะครับก็ได้ไปพูดคุยกับยูมีด้วยนะครับในเหตุการณ์ตรงนั้นแต่ก็ยังไม่ได้มีการเฉลยนะครับว่าไอ้ที่มีการพูดคุยนั้นคืออะไรนะครับอันนั้นเนี่ยก็คงต้องไปรอตัวเต็มอีกทีนึงเพราะดูเหมือนว่านะครับมันก็ยังวนลูปมาเหมือนเดิมใช่ไหมมีเด็กนะครับก็คือหล่นไปในโพรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลายร่างเป็นไททันหรือเปล่าอันนี้อาจจะไม่ได้เฉลยแต่มันก็ยังพอเป็นบทสรุปได้นะครับว่าเนื้อเรื่องเรื่องราวต่างๆนั้นมันก็จะคล้ายคลึงนะครับกับเนื้อเรื่องของยูมีที่เธอนั้นนะครับกลายเป็นเด็กที่น่าสงสารนะครับที่หล่นไปตรงนั้นและไหนนะครับยังมีใน spoil เนี่ยจะบอกว่ามียูมีนั้นนะครับคุยกับมิกาสะด้วยซึ่งเนื้อหาตรงนี้เนี่ยต้องไปรอดูเต็มๆแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่จะเป็นเนื้อหาที่มันน่าสนใจสุดๆเลยส่วนอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่นะอย่างที่เขาบอกว่าก็คือเกาะพาราดีนั้นล่มสลายไปใช่ไหมแหละครับประเด็นเลยก็คือในเมื่อเกาะพาราดีมันล่มสลายไปอย่างนั้นนะครับพวกมิกาสะเนี่ยก็คือหนีออกมาเหรอแล้วทำไมถึงรอดชีวิตได้นะครับทั้งที่จริงแล้วน่าจะปกป้องให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วมิกาสะเนี่ยก็เหมือน retire การเป็นทหารไปแล้วใช่ไหมส่วนแจนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากอยู่หน่วยสำรวจใช่ไหมไม่ได้อยากจะเป็นคนดีอะไรขนาดนั้นเขาอาจจะคิดว่าครับว่าเขานั้นอยากจะมีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตกับสาวนะครับที่เขาแอบรักอยู่นะครับเขาอาจจะคิดนะครับความคิดดั้งเดิมก็คือการหนีไปการที่เขาไม่สู้นะครับจึงทำให้พวกเขานั้นอาจจะเป็นกลุ่มคนนะครับที่รอดออกมานะครับจากเกาะพาราดีก็เป็นไปได้นะครับเออส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่น่าคิดด้วยเช่นกัน ส่วนประเด็นที่ว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยประเด็นของมิกาสะนะครับว่าสรุปแล้วเธอนั้นเอ้ยทำไมแบบตัดสินใจไปมีลูกไปมีสามีล่ะทำไมแบบว่าไม่รอเอเลนนะครับดูโสดไปจนวันตายนะครับก็ต้องขอบอกก่อนแล้วกันว่ามิกาสะไม่ทราบนะครับว่าเอเลนนั้นก็คือเป็นคนคลั่งรักในตัวของเธอเรื่องนี้มิกาสะไม่ทราบเพราะว่าอามินเก็บความลับนี้ไว้แล้วหนึ่งและอย่างต่อไปเลยก็คือชีวิตคนเรานะครับมันก็ต้องเดินหน้า move on ต่อไปใช่ไหมมิกาสะการที่เธอมีลูกนั้นไม่ได้หมายความว่าเธอหมดรักในตัวของเอเรนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไปและเราจะเห็นได้เลยแหละว่าต่อให้มิกาสะนั้นนะครับในช่วงวัยไหนก็แล้วแต่ก็ยังมุ่งหน้ามานะครับในการเคารพศพของเอเรนเสมอเลยส่วนถามว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยที่ผมพูดถึงมันคือใครโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นแจนนั่นแหละครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรเนาะมันเหมือนเป็นการจบไปเปิดมากกว่าว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับคือมันก็สามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเนื้อหาของ Attack on Titan ที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแปดหน้าซึ่งเป็นเนื้อหาที่สำคัญมากๆเลยนะและผมต้องขอย้ำก่อนแล้วกันนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่สปอยที่หลุดมาเท่านั้นยังไม่ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าบางทีแล้วอาจจะเป็นเนื้อหาที่ผิดก็ได้นะครับอันนี้ผมย้ำเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ยเขามาถูกตลอดเสมอแหละแต่อันนี้นะครับมันมาก่อนนานมากๆเลยนะครับจึงไม่อยากจะฟันธงสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าสรุปแล้วเขาตีพิมพ์จริงแล้วหรือเปล่านะครับถึงแม้ว่าไอ้เจ้าคนนี้เนี่ยจะเป็นคนในวงในแต่ว่านะครับโอ้โหเนื้อหามันมาเร็วขนาดนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะแต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าเมื่อมีรูปหลุดออกมาขนาดนี้นะครับอย่างที่ผมให้ทุกคนดูเนี่ยในคลิปเนี่ยมันเป็นรูปจริงนะไอ้รูปเป็นรูปสีมังงะนะครับหนังสือการ์ตูนอันนั้นคือรูปจริงนะครับที่ผมให้ทุกคนได้ดูคิดดูแล้วกันนะครับว่าโอ้โหถ้ารูปมันหลุดมาขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นจริงแล้วล่ะแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าการจบแบบนี้มันสมบูรณ์แบบหรือไม่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับที่แตกมาจากไอ้แปดหน้านี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันจะทำให้นะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็น่าสนใจพอควรเลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของผมหรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ